สวัสดีครับ วันนี้ วันสบายสบายวันหยุดนะครับพักผ่อน เกษตรกำแพงแสนพิกัดวันนี้นะครับ มาเที่ยวท่องเที่ยวท่องเที่ยวพาเรดีมาดูชมพู่พันทิพย์ นะครับ ผลปรากฏว่าลืมอ่านไลน์กลุ่มครับ ช่วงเขาโรยแล้วนะครับเหลือแต่ต้นนะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับช่วงพักเที่ยงมาทานกาแฟกันคัมพีคอฟฟี่ เหมือนกาแฟสดรสชาติเนาะ ท็อปปิ้งนิดหนึ่งน้ำร้อนกา นะครับลองดูกาแฟสดคัมภีร์เพื่อสุขภาพนะครับ วันสบายๆมานั่งเล่นเนาะ สูด ออกซิเจนให้เต็มปอดนิดหนึ่งหลังจากทำงาน หน้าดำคร่ำเครียดมาทั้งสัปดาห์ เนาะก็มา สูดอากาศที่ปลอดโปร่งนิดนึงอ่ะ ลมเอื่อยๆเนาะ เย็นดีนะครับเย็นดีข้างหลังก็เป็นคลองเลยนะครับนี่น่าจะมีปลาด้วย นะครับโอ้ถ้ามีเหยื่อปลอมมาด้วย ก็ ตีได้เลย <laughs> พูดเล่นนะครับอันนี้ในมหาลัยครับ ก็ข้างหลังก็เป็นทุ่งหญ้าเขียวขจีสวยงามเนาะ เดี๋ยวมาชงกาแฟกันคัมภีร์อร่อยครับอร่อยเหมือนรสชาติเหมือนกาแฟสดคอกาแฟไม่ควรพลาดนะครับ คอกาแฟไม่ควรพลาด อร่อยมากเพื่อสุขภาพนะครับ โอเคนะน้ำร้อนนะเราต้มมาเองเนาะ สดๆเลยนะครับ แอด กำแพงแสนม.เกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ topic วันนี้จริงๆจะมาดูชมพู่พันทิพย์นะครับ ลืมอ่านไล่กลุ่มเนาะเขาโรยหมดแล้วครับเขาร่วงโรยไปแล้วเหลือแต่ต้นนะฮะ ส่งกาแฟกันก่อนนะครับช่วงเที่ยง น้ำร้อนเรามา เองนะครับมาเองเลยเตรียมมาเอง โอ้โห ฟินมากเลยครับ กลิ่นนะคอกาแฟสดต้องไม่พลาดนะครับ เนาะ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยนี่โอ้กลิ่นเนาะ หอมมากครับหอมมากเลยนะลองดู สนใจนะครับแอดมาเลยนะครับเบอร์ผมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ ใต้คลิปนะครับ ซื้อไปทานเองหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ Country man นะครับช่อง น้อยๆนะครับเข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนี่ยวันนี้ คัมภีร์คอฟฟี่เนาะ รสชาติเหมือนกาแฟสดเลยลองชิมดูนะครับนี่โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะนี่หอมมาก หอมมากหอมมากหอมมากเนาะ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ สุดยอด ฝากด้วยนะครับ คัมภีร์คอฟฟี่นะครับนอกจากคัมภีร์คอฟฟี่แล้วยังมีสแลนด้าชาไทยไม่ได้เอาลงมาด้วยที่รถนะครับ ก็ ซื้อไปทานเอง นะครับ หรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับเดี๋ยวจะมี นะครับมีเบอร์ของผมนะครับในใต้ลิงก์ใต้คลิปเลย ฝากช่อง Country man คนชนบทด้วยนะครับ